เดี๋ยวนะเดี๋ยวขานแต้มให้ฟังนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โยงด้านหลังครับ ดูครับการข้ามหัวข้ามแปรครับ อืมตักได้ขวาครับแท็กซี่ โอ้โห เหลี่ยมก็ถือว่าใช้ได้นะเหลี่ยมแท็กซี่ <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ เรา เลิกงานมาเราก็ดูบรรยากาศไปครับนะฮะ พอที่คู่ที่น่าสนใจก็เราก็ไลฟ์สดให้ดู อืม เปิดด้วยซ้ายครับเจ้าต้น ท็อปจันครับ เอาเลยครับเรียบเรียงจังหวะได้หรือเปล่าครับแท็กซี่ อืมขวาสุดครับท็อปจันตักขึ้นง่ายๆแล้วครับล้นมาครับโอ้ย จังหวะนี้ <laughs> อืมเราต้องบอกว่าวันนี้เราไลฟ์สดกันที่ สนามของสาทรนะครับ แอดมินมาเป็นประจำครับช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้มานะครับ ก็ถือว่าวันนี้นี่คนเยอะนะ เกมที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้ครับเป็นการข้ามหัวข้ามแปร แท็กซี่แลกข้ามกับท็อปจันครับ ตัวยกทั้งสองคนเงี้ยคือทางด้านของกระติ๊บน้อยพระรามสอง ยกแรกกันกับ ทางด้านของเจ้าบ้านครับเจ้าต้นพม่า น่ายืนจะยืนกันที่สิบสองแต้มครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมฮะส่งบอกผมด้วยนะครับ หลังจากเราไลฟ์สดกันที่สนามพุทธบูชาเป็นแมตช์ใหญ่ๆครั้งนั้นแล้วก็ ปิดอุปกรณ์ไลฟ์สดไปก่อนเพิ่งได้มาเปิดเป็นทางการวันนี้ครับ อืมท็อปจันทร์ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสี่ครับ ซ้ายมาอีกแล้วครับ อืมขวาเลยครับตักง่ายๆครับโล่งๆครับท็อปจันทร์ โอ้โห มองทันครับ อืม อืมบทจะมาก็มาแล้วครับท็อปจันทร์ เจ้าตัวอ้วนขึ้นเยอะนะครับ ถือว่าอ้วนขึ้นเยอะ แต้มสามต่อสี่ครับ อืมเปิดด้วยขวาครับหัวแปรนะครับ มองทันครับท็อปจันทร์ อืมสลัดนิดนึงครับ เอาเลยครับ มาอย่างนี้ท็อปจันทร์โล่งๆครับกดคือเข้าซ้ายแล้วครับ จังหวะการกดของท็อปจันทร์เราต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับการข้ามหัวข้ามแปรไม่ธรรมดานะครับ โดยเฉพาะทางด้านเท้าซ้ายครับ เป็นจุดสำคัญครับเกมรับของ ทางด้าน แท็กซี่พระรามสามครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนที่ของกระติบกันละครับ เป็นคีย์แมนสำคัญในเกมรับครับวันนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่เท่า ขวาสุดเลยครับเปิดง่ายๆท็อปจันถอยสี่สิบห้าองศา เฉือนมาครับอืมแท็กซี่ ประคองไปก่อนครับ อืมท็อปจันมองทันแล้วครับโล่งๆไหมเอ่ยเอ้า กดขวาครับไม่ลงนะแท็กซี่เปิดด้วยขวาง่ายๆแล้วครับซอยเข้าไปแล้วครับอื คือจังหวะแท็กซี่กับทางด้านของ ทางด้านกระติบเนี่ยเราต้องบอกได้เลยว่ากระติ๊บนี่มีความคล่องตัวทางด้านเกมรับพอสมควรนะครับ เกมเสิร์ฟก็ใช้ได้นะครับเจ้าตัวเดี่ยวกับฟรองก์อุดรมาแล้วนะครับที่ ที่รามอินทราซอยสี่สิบนะครับจะเจอกันกับเจ้าฟรองก์อุดรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแปรข้ามฟรีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าอยู่ในเกรด บี บวกได้เหมือนกันครับ อืมโดยเฉพาะเกมรับครับถือว่า เกมรับค่อนข้างที่จะเชื่องเท้าครับเจ้าคนนี้เบอร์เจ็ด แต้มแต้มตัวนี้อยู่ที่ห้าเท่านะครับ อืมเปิดง่ายๆครับ แท็กซี่ แท็กซี่พระรามสามนี่ในอดีตก็เป็นชุดรับแขกของสะพานภูมิพลเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับมีความหลากหลายในตัวนะ อืม วันนี้ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สด อุปกรณ์อาจจะ สั่นๆนิดนะเพราะว่าเราไม่ได้เอา อุปกรณ์ในการไลฟ์สดแบบครบเซตมานะครับไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่ดูเป็นประจำด้วย แต้มอยู่ห้าเท่าครับ ขวาง่ายๆแท็กซี่เอ้าล้นไปแล้วครับ ถอยสี่สิบห้าองศาครับ อืมตักด้วยซ้ายโอ้โห ท็อปจันนี่น้ำหนักการโหม่งนี่ยังไม่ถือว่า เจ้าตัวไม่ค่อยเป็นงานถนัดนะครับการข้ามหัวข้ามแปะ ขอบคุณในการแชร์ของคุณสำราญช่างไฟด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังคุณโชปภาใสด้วย นะครับ วันนี้เราได้ดูครับคู่ถือว่า เป็นเหลี่ยมค่อนข้างที่จะเป็น บี บวกครับ แต้มห้าต่อหกครับ อืมเปิดด้วยซ้ายครับท็อปจัน อืมตักด้วยซ้ายขึ้นแล้วครับแท็กซี่ โอ้โห <laughs> เจ้าตัวครับ เอาเลยครับเปิดด้วยขวาถอยเฉือนสี่สิบห้าองศาเลยครับกดเลยฮะ คือเจ้าท็อปจันนี่คือประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัวเคยติด ชุดเก็บตัวทีมชาติแหละครับ แท็กซี่ ไม่มีพื้นที่จะลงครับ มาแล้วครับ ลูกนี้ครับปล่อยให้ลงครับ เอาละครับเข้าช่องกลางอีกแล้วครับเปิดด้วยห่วงง่ายๆครับโล่งๆฮะเอ้า แตะด้วยหลังเท้าครับจังหวะนี้ แท็กซี่ โอ้โหจังหวะการกดของแท็กซี่วันนี้ คือพูดง่ายๆนี่แท็กซี่เนี่ย เป็นนักตะกร้อที่ค่อนข้างหลากหลายความสามารถนะครับ ป๊อกเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะครับแท็กซี่คนนี้ แปรป๊อกเดียวนี่ก็แลกกันกับทางด้านของ เจ้าแซกสายสามมาแล้วนะครับที่สนามพุทธบูชาซอยสามสิบเก้าครับ ป๊อกเดียวก็ไม่ธรรมดาเหมือนจะไม่เป็นแต่เป็นนะครับ แต้มตอนนี้ห้าต่อสิบครับ โยงด้านหลังของท็อปจันมั่งฮะ นี่ครับการเคลื่อนที่ของท็อปจันนี่เริ่มลงตัวเลยนะครับ ผมต้องยอมรับว่า เจ้าตัวนี้อ้วนท้วนขึ้นเยอะครับ หลังจากโควิดรอบสี่ <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อห้า สิบต่อห้านะครับ อืม นี่เลยฮะการเข้าง่ายๆเลยครับ สไตล์ของเจ้าตัวเลยครับ ห้าต่อสิบ ตักด้วยหลังเท้าเลยครับท็อปจันโชว์ลีลาเลยครับอืม คือจังหวะตะกร้อของท็อปจันเนี่ยประสบการณ์เนี่ยเราต้องยอมรับว่า เจ้าตัวเนี่ยไปเมียนมามาแล้วนะครับ จอมเก่ามากประสบการณ์เลยครับสำหรับท็อปจันอยู่ที่ความฟิตครับ หลังเท้าก็ใช้ได้เข่าก็ใช้ได้ มีความสามารถหลากหลายเลยครับแต่ความฟิต ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะสำหรับเจ้าท็อปจัน เกี่ยวแปรข้าฟรีกับกับกระติบตอนนี้ไม่รู้จะออกใครนะครับ อือหือนี่ฮะ ตอนนี้อยู่ที่สิบต่อห้าครับ สาทรโดยเฉพาะเจ้าต้นนี่ก็ โชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับโดยเฉพาะเกมในบ้านครับ สามารถแลกได้ทุกคนครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสิบครับ ตักหน้าซ้ายสวยครับ ง่ายๆเลยครับท็อป นี่ฮะอืม วันนี้เราต้องบอกว่า เกมข้ามหัวข้ามแพเนี่ยก็ถือว่ากำลังฮิตฮอตเลยครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสิบครับ อืมขวาง่ายๆเลยครับท็อป เรายังไม่รู้นะครับว่าเราถ่ายกี่คู่นะครับนั้นหนึ่ง ชาแมดำเบียงเกาะนะฮะเรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวที่มีคู่ที่น่าสนใจเราก็จะนำเสนอนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ อืมนี่ฮะ การข้ามหัวข้ามแปรของแท็กซี่นี่ก็ถือว่าอันตรายครับ ห้าต่อสิบครับห่างกันที่ห้าแต้มเลย น่าจะสิบสองแต้มนะครับน่าจะไม่เกินนี้นะฮะ อืมแท็กซี่ ตักขึ้นง่ายๆแล้วครับแท็กซี่ อือหือ โอ้โหแต้มหกต่อสิบครับ ห่างกันที่สี่แต้มครับเอาละครับ ท็อปจัน ฟอร์มโดยรวมเกมรับของแท็กซี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ตลอดทั้งเกมเลย สิบต่อหกครับ สายมาแล้วครับ ห่างเยอะครับแท็กซี่ นี่ครับกระติ๊บน้อยพระรามสองครับ ถือว่าคนเยอะนะครับ แต้มหกต่อสิบครับ อืมเอาแล้วครับกระติ๊บตักเลยเอาไปไหนเอ่ยโอ้ย ลูกนี้โอ้โหเมื่อสักครู่จังหวะเมื่อสักครู่นี่ก็ คือจังหวะของ <laughs> คือจังหวะของ ทางด้านกระติ๊บก็งงเลยฮะตัวตัวทำอยู่ตรงไหนฮะโอ้โห จังหวะเมื่อสักครู่ สวัสดีคุณกบธนบดินทร์ด้วยนะครับหรือโปกบนะฮะอดีตโปรโมเตอร์ ของเพชรเกษมเก้าสิบเอ็ดครับนะฮะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official โดยแฮมน้อยและจุดเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม อีกไม่นานเกินรอครับ YouTube เรา จะเริ่มต้นนะฮะเราไม่รู้ว่าจะคู่ไหนลงก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับทางช่องทางใน YouTube นะฮะอีกไม่นานเกินรอครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบครับ อืมเสิร์ฟลูกนี้ไง หลอกหน้าเท้าได้ดีนะจังหวะเมื่อสักครู่ อืมแท็กซี่ครับ การข้ามหัวข้ามแปรถ้าถามว่าแท็กซี่กับท็อปจันนี่ ในสายตาแอดมินเราต้องบอกว่า ไม่น่าจะเกินกันมากนะครับ แต่เกมรับและประสบการณ์เกมเปิดเนี่ย ท็อปจันน่าจะดีกว่าแท็กซี่เยอะครับนะฮะ น้ำหนักและทิศทางการข้ามหัวข้ามแปรเนี่ย แท็กซี่ก็ไม่เป็นรองนะ นี่ครับมีระดับน้ำหนักได้ดีเหมือนกัน แต่เกมรับเกมเปิดของแท็กซี่สิครับวันนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานี่ครับดูฮะ ท็อปจันก็เล่นง่ายๆเลยครับประสบการณ์ดีอยู่แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อได้เลยว่า เกมประคับประคองจังหวะของทางด้านกระติบเนี่ย น่าจะลงตัวครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสิบครับ สิบสองแต้มพอดูลักษณะ เอาละครับท็อปจัน อืมตักด้วยเข่าครับแท็กซี่ นี่ครับเอ้าเจ้าต้นครับ อืมเอาละครับ นี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับต้องยอมรับว่าเกมรับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย แปดต่อสิบครับขยับขึ้นมาอีกแล้ว สายสุดเจ้าท็อปครับ อืมนี่ฮะ แต่ต้องยอมรับจริงๆว่าคู่นี้เนี่ย น่าดูครับ การข้ามหัวข้ามแปรของเจ้าท็อปจันแรกกับแท็กซี่ สิบต่อแปดครับห่างกันที่สองแต้ม เอาละครับขยับกันมาครับแท็กซี่ นี่ฮะ จังหวะเจ้าตัวนี่กดได้ก็กดนะ ต้นต้นเกมนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาทางด้านเกมเปิดครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่า กระติบนี่เขาพยายามทำดีที่สุดเลยครับพยายามที่จะประคับประคองจังหวะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมรับนี่ก็ เกาะกลุ่มต้นๆระดับฝั่งธนเลยฮะถือว่าอยู่ในเกมรับค่อนข้างที่อยู่ในต้นๆนะ ในของฝั่งธน เดี๋ยวแปรข้ามฟรีก็ถือว่าใช้ได้ อยู่ในเกรด บี บวกนะ เอาละครับ เรากลับมาสู่เกมครับแปดต่อสิบ อืมจังหวะเมื่อสักครู่ เจ้าต้นพม่าในสนามนี้ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ สิบต่อแปดครับ ระยะห่างกันที่สองแต้มเหมือนเดิมฮะ เอา ลูกนี้ตักด้วย เท้าซ้ายครับเจ้าต้น มาเลยครับเอาละครับประคองมาได้อยู่ที่กระติบแล้วครับ นี่ฮะ ต้นนี่ไม่กลัวนะฮะดูแล้ว พยายามที่จะเกี่ยวมานะครับดู นี่ฮะสุดเท้าครับ ชั้นเชิงตะกร้อนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เอาละครับแปดต่อสิบครับล็อกกันไปล็อกกันมาแล้วฮะ ซ้ายเจ้าต้นเลยฮะ ท็อปจันทร์ แท็กซี่ครับ มีปัญหาตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะเกมรับเกมเปิดครับ ถ้าเปิดได้ก็ได้แลกแหละครับ สิบต่อแปดครับ อืมเฉือนนิดเดียวครับ โจฮาเพชรเกษมกลับแล้วนะครับ ราชาป๊อกเดียวค่ายเพชรเกษมครับกลับแล้วฮะ อืมขวาง่ายๆเอาสุดท้ายครับ แท็กซี่ครับ ไปมือโอ้ยลูกนี้ยังเอามาครับเจ้าตัว ท็อปครับอืม ตักด้วยส้นเลยครับ ท็อปจันทร์ แท็กซี่ครับตักด้วยซ้ายเลยง่ายๆโล่งๆนี้ โอ้โห เอ้าไปไหนครับลูกนี้ โอ้โหแท็กซี่ครับเมื่อจังหวะเมื่อสักครู่เอาใหม่ครับ เปิดแล้วครับอือหือ ท็อปจันทร์ครับอือหือเจ้าตัว โอ้จังจังหวะเมื่อสักครู่ครับของแท็กซี่พระรามสามคนนี้ นี่เคยป๊อกเดียวกันกับทางด้านของ เจ้าแซกสายสามมาแล้วนะครับ นะฮะเคย จะเจอกันกับแท็ก โอ้ถือว่าสุดยอดครับอือหือ
ลูกป๊อกแป๊กมาจะไปลนอะไร
<laughs> ถือว่าสุดยอดครับทั้งสองคนนะ เอาละครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสิบครับ น่าจะยื้อกันที่สิบสองแต้มนะครับประมาณนั้นนะ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจน่าจะเป็นครั้งนี้ เป็นครั้งที่สองครับหลังจากเราโดนม มรสุมเรื่องราวของเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะฮะที่ เป็นข่าวงานในวงการเซปักตะกร้อครับแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็กลับมากันใหม่ด้วยรอยยิ้มกันเช่นเคย นะฮะเป็นก็รักษานะครับเราก็พยายามที่จะ save ตัวเองแล้วก็ save ทุกคนนะฮะ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจครับบางกอกตะกร้อ Official ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบต่อเก้าครับ อืมเอาละครับเรียบเรียงจังหวะได้ครับ ลูกนี้เอา เข้าเท้าซ้ายของเจ้าต้นครับห่างเยอะครับ แท็กซี่เปิดด้วยหัวง่ายๆครับ เอาลูกนี้ นี่ฮะจังหวะของแท็กซี่มาแล้วแหละครับท็อปจัน เอาเลยครับเปิดด้วยเข่าครับแท็กซี่ เฉือนนะโอ้โหลูกจังหวะนี้ไง คือ ถ้าถามว่าเจ้าตัวนี่คือจินตนาการดีไหมเจ้าตัวนี่ คิดดีแล้วนะครับแต่จังหวะมันไม่ได้ครับออกหลังไปครับพยายามที่จะโมงเข้าช่องกลางครับ อืมลูกนี้ ตัดสินใจดีแล้วแหละครับจินตนาการกับเกมได้ดีครับ จังหวะทิศทางมันแรงไปครับเอาใหม่ครับ อืมลูกนี้ค่อนข้างที่จะเสียหายครับ สิบต่อเก้าครับ เปิดด้วยแปรขวาเลยครับแท็กซี่ เอาเลยครับท็อปจันเปิดด้วยขวาถอยสี่สิบห้าองศาเลยครับเฉือนไหมเอ้า จังหวะเมื่อสักครู่ครับ แท็กซี่อีกแล้วครับโอ้โห เราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ช่วงต้นต้นเกมเนี่ยก็ยังไม่มาเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยแท็กซี่ก็มาครับ อือ มาจนได้ครับแท็กซี่ เอาเลยครับสกอร์อยู่ที่เก้าต่อสิบครับห่างกันที่หนึ่งแต้มครับเกมเสิร์ฟอยู่กระติบ เอาเลยครับซอยนิดนึงฮะหล่นไปครับ ถอยสี่สิบห้าองศาครับกระติบ อืมโยงสุดตัวครับกดเลยฮะเอา จังหวะนี้ท็อปจันโอ้โหลูกนี้ จินตนาการสุดยอดครับท็อปจัน อืมน้ำหนักหายครับ โอ้ถ้าข้ามมาก็ถือว่า เรียบร้อยอยู่แล้วเลยครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบเท่าครับ ตีตื้นขึ้นมาตีเสมอมาแล้วครับ อืมแท็กซี่เอ้าโอ้โห โอ้เปิดด้วยหลังเท้าเจ้าตัว กางเกงเปียกนะครับสไตล์เตะไปเตะมาในกางเกงเปียกหมดเลย ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบต่อสิบนะฮะ น่าจะเยอะ ยื้อกันที่สิบสองแต้มครับกับเส้นชัยนี้ อืมเปิดด้วยหัวง่ายๆเลยครับแท็กซี่ อุ้ยนี่ฮะนี่ฮะมาแล้วล่ะครับ สภาพจิตใจได้แล้วครับ แต้มอยู่ที่สิบเท่า เฉือนมาครับโอ้ย จังหวะนี้ฮะ โอ้โหดวนโดนหัวตะข่ายช่วงบนครับบนสุดเลย โอ้ยมันจะลงแล้วล่ะครับ ออกไปครับออกนิดเดียวฮะ เกมเสิร์ฟของกระติบครับเมื่อสักครู่ ขวาสุดครับ ตักได้ขวาเลยฮะท็อปจัน อืมเปิดด้วยหลังเท้าครับมันแล้วทีนี้ เอาละครับท็อปจันเปิดด้วยซ้ายครับ เฉือนอีกแล้วเอ้า ติดได้ยังไงครับเจ้าตัว โชว์ไปแล้วล่ะครับ ลูกนี้เราต้องยอมรับเราต้องยกให้เครดิตของเจ้าแท็กซี่คนนี้ได้เลยว่าคือเจ้าตัวนี่ เคลื่อนที่ ถามว่าโฉงฉางไหมเมื่อสักครู่ผมต้องยอมรับว่าเจ้าตัวนี่เคลื่อนที่ได้โฉงฉางนะ แต่การเคลื่อนที่นี่การเปิดด้วยหลังเท้าจังหวะสุดท้าย ของการข้ามมาของท็อปจันเมื่อสักครู่เนี่ย เราต้องถือว่าเป็นมั่วหรือเปล่ามั่วหรือเป็นดวงหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
มันจะชนะเป็นนี้แหละ
โอ้โหเราต้องยอมรับครับนะฮะ เอาเลยครับมีกระชับบอกว่ายืนรอไม่ต้องไปดิ้นครับ กระติบครับโยงด้านหลังเลยฮะ ถือว่ามันครับคู่นี้น่าติดตามมากครับข้ามหัวกำแพงเอาเลยครับเปิดเลยฮะ เรียบร้อยไหมลูกนี้โล่งๆเงี้ยสะกิดนิดเดียวครับ โอ้ย เปลี่ยนจังหวะและทิศทางได้ดีเหลือเกินครับ ลูกหน้าตาข่ายของเจ้าแท็กซี่คนนี้ เกมหรือไม่เกมครับ ขวาสุดครับ ท็อปจันทร์ ลูกนี้เจ้าตัว โอ้เจ้าตัวนี่ มันมันยังไงล่ะต้องเราต้องบอกว่า เกมรับของ แท็กซี่ในวันนี้เปิดโอกาสช่วงปลายปลายเกมนะฮะ เราต้องบอกว่า เปิดได้หลายลูกครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แต้มต่อแต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ สิบสองแต้มครับกับ เรื่องราวแห่ง เซปักตะกร้อประเภทชิงเงินรางวัล เราวันนี้เราอยู่กับเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับที่สนามสาทร เอาละครับดูใหม่ฮะท็อปจันกดแล้วครับ เอาละครับ มันไม่ง่ายสำหรับแท็กซี่อีกแล้วล่ะครับ สกอร์ตอนนี้เราต้องบอกว่าอยู่ที่สิบเอ็ดเท่านะครับ เกมหรือไม่เกมครับ เอา พลิกเน็ตมาครับ แท็กซี่ห่างเยอะฮะ กดเข้าช่องกลางเอาท็อปจันครับลงโล่งครับสี่สิบห้าองศากดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ฟอร์ม ฟอร์มโดยรวม ถือว่า ท็อปจันและก็ทางด้านของเจ้าต้นพม่า ในนามค่ายของสาทรครับ ชนะแท็กซี่และก็ ทางด้านของกระติ๊บน้อยพระรามสองด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบเอ็ด คว้าเงินรางวัลไปครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม มีคู่ที่น่าสนใจกดติดตามไว้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official เรื่องราวแห่ง เรื่องราวของนักกีฬาเรื่องราวเกี่ยวกับเซปักตะกร้อประเภทชิงเงินรางวัลครับ เรากันอยู่กันตรงนี้กันเช่นเคยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ กดติดตามไว้เลย ขอบคุณครับ